สวัสดีทุกคน เอา สวัสดีทุกคน เมื่อกี้เรามาอยู่ในเกม ซากุระ สคูล ซิมูเลเตอร์ กัน นี่วันนี้เรามาเล่นแบบแปลกใหม่นะ ฮ่าฮ่าฮ่าเรามาเล่นแบบแปลกใหม่ เราไปแต่งตัวกัน นี่เราแต่งตัวเหมือน ไม่บอกนะ ก็มีร่างผู้ชาย แล้วก็แต่งตัวให้มันแบบ เหมือน ไม่บอกนะ เราชอบผู้หญิง ก็เอาผู้หญิง อันนี้เป็นแบบ เสื้อผ้าเป็นผม เป็นอุปกรณ์แต่งกายอะไรประมาณนี้นะ มีแมสด้วยนะ เพราะว่ามันโควิด ก็กดไปเลย กดไหนวะ ลืมไปละ <laughs> อันไหนนี่ เดา อ๋อ ลืม กดโอเค ดิ้งดิ้งดิ้ง โฆษณา ตัด มาแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงนะ จิ๊บ ละโหลด นี่สามารถบินได้ด้วย What นี่มาแล้ว อันนี้คือรถเราเนาะ อันนี้คือที่บิน นี่บิน อันนี้คือกระโดด อันนี้คืออะไรน่ะ ต่อย นี่คือเปลี่ยนมุมมอง เข้าบ้านก่อน นี่เรามีห้องลับตรงนี้นะ มีบันไดลงมาแบบอันนี้คือห้องนอนเราเอง มีกระเป๋าด้วย คอมเตียงนอนก็นั่งได้หมดเลย ข้างบนก็จะเป็นแบบ สวย ซากุระภาพสวยมาก จึ๊บ ไม่ใช่ อยู่ตรงนี้ บันไดก็เก็บ อันนี้เป็นห้องแบบห้องนอนพ่อแม่เนาะ เหมือน เป็นห้องครัวห้องนั่งเล่น โอ้ย นี่ ทำอาหารได้ด้วย เอา What the fuck กิ้งไหน ตอนนั้นทำอาหารได้ ไม่เป็นไร น้องแมวก็ น้องแมว เมียวเมียว กดตรงนี้ ฮัลโหล น้องแมวตามฉันมาหน่อย เอ้า What the freaking อันนี้เป็นห้องน้ำ อันนี้เป็นห้องอาบน้ำนะ แต่งตัวก็ได้ แต่เราออกไปข้างนอกกันดีกว่า ไม่เอากระเป๋าไป ชึบ อันนี้คือรถสีชมพูคู่ใจเนาะ แล้วก็มีจกอยคู่ใจด้วยจักรยานคู่ใจ แล้วก็จะมีเพื่อนบ้านอยู่ข้างๆด้วย เป็นผู้ชาย นี่ ชึบ อันนี้คือรถของเขาสวยมาก นี่ คุยได้นะ อุ้ย กดตรงนี้ ฮัลโหล ตามฉันมาหน่อย นี่เราเอาผู้ชายไปโรงเรียน ไปโรงเรียน อุ๊ย น้องเหมียว น้องเหมียวมาด้วยเหรอ น้องเหมียว น้องเหมียว ฮัลโหล แป๊บนึงนะ น้องเหมียว เอาน้องเหมียวไปเก็บในบ้านก่อนนะ เอาน้องเหมียววางตรงไหนดี น้องเหมียว โอเค น้องเหมียวอยู่ตรงนี้นะ เลิกตามแล้วนะ โอเคค่ะ พี่ไปโรงเรียนแล้วนะ ชึบ ไปโรงเรียนกับเพื่อน สวัสดีเพื่อน ค่อยๆเดินไปได้ไหม โอ้ ค่อยเดินแบบนี้ก็ได้นะ แต่เราขอวิ่ง ไม่ทันละจ้า โอ้ย ข้ามสะพานม้าลายดีกว่า ตูม เดินข้างๆนะ ถ้าเดินบนถนนเดี๋ยวรถชนแน่ เคยโดนรถชนด้วย นี่แถบเลือดเรา เคยไปบุกรังมาเฟีย โดนยิง นี่คือโรงเรียนนานาชาติหรือเปล่าเนี่ย กว้างใหญ่มาก แต่ก็ไปขับสกูตเตอร์เล่นดีกว่า สกูตเตอร์เด็ก <laughs> ไม่ใช่ เป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้า นี่ขับเล่นดีกว่า ตึ๊บ สวัสดีค่ะ ขับสกูตเตอร์ไป อุ้ยอะไรอะ 8:40 มีคาบวิชา ที่จะสอน ไปขึ้นบันได ขึ้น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 ไม่ได้ เอื้อเอื้อ เอื้อเอื้อเอื้อขึ้นได้ละ ไว้สกูตเตอร์ไฟฟ้านี่ จอดตรง นี้แล้วกันนะ วันนี้เราจะมาสอนเล่นเนาะ จอดตรงนี้ คือตอนนี้กำลังงงว่าห้องเราคือห้องไหน งงที่สุด ห้องไหนกันไหลอะ จำได้ว่าตรง นี้หรือเปล่าอุ๊ย จำได้ว่าตรง นี้หรือเปล่านะ นี่หรือเปล่า ห้องเราอะ ใช่ไหมไม่ใช่หรอ ห้องเราห้องไหนอะ ห้องนี้ก็ห้องเดิมนี่นั้นเราขอนั่งห้องนี้แล้วกันนะ โต๊ะไหนอะ โต๊ะนี้นะนั่ง นี่แล้วก็นั่งเรียนอุ้ยมีเพื่อนเพื่อนอยู่ข้างๆเพื่อนมองเราด้วย เพื่อนมองเราด้วย เพื่อนมองเราด้วย อะไรคุณแม่หัวเราะหน่อย เพื่อนมองเราด้วย นี่เราก็นั่งเรียนนะตรงนี้อุ้ยดูสิแล้วก็เรียนอะไรเบาๆ โอเคแล้วก็ไปตรงนี้ดีกว่า มีคาบเรียนอะไร แล้วก็ งงไปหมดละ นั่งตรงนี้ดีกว่ากับ จึ๊บ เพื่อนนั่งนั่งสิ สวัสดีจ้ะ ตื้อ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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง ทำไมมันนั่งไม่ได้นี่ เดี๋ยว fucking มิ่ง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 เล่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  นั่งนี่ก็ได้ คอยนั่งนี่ก็ได้ ไปดีกว่าไปไปไปมานี่มา เอ้ยไม่ใช่หมา ไป เราไม่เรียนแล้วเราจะไปโดดเรียน อย่าทำตามนะแค่เกม ชึบ อันไหนเนี่ยงงมาหมดแล้วเนี่ย อ๋อเข้าห้องน้ำทำไมเนี่ย นี่ ออกมาแล้วโอเคค่ะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะ บ๊ายบาย บาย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 
ยังไม่ถึง10
ขอคุยกับผู้หน่อย สวัสดีค่ะอ๋อ เออขึ้นมาละอันนี้คืออะไรอะ
อุ้มเขาไปไหนอะไร
อ๋อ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  อันนี้คืออะไรอะอ๋ออ๋อเอา what thing fucking bye bye ที่มีโอ้ยกอดกันโอ้ย เออ อุ้มทำไมอีกแล้วเนี่ย
เอาแล้วนะบ๊ายบายแล้วนะ
เดี๋ยวแป๊บนึง ค่ะ อันนี้คืออะไรนะ โอเค แป๊บนึง กด bye bye โอเคค่ะ bye